เถิด ขานรับด้วยเถิด ดุจโบน้อยๆ ขอให้ตัวเลขที่มีอยู่ในความครอบครองของข้าพเจ้า ณ เวลานี้ 1 2 3 4 5 และ 6 กลายเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ด้วยเถิด ขอกลางวัน ขอกลางวัน อย่าให้เคลื่อน ขออนุญาตล็อกตัวเลขมหัศจรรย์นี้เป็นของข้าพเจ้าด้วยเถิด กระแสงเทียน กระแสงไฟ
งูเวลาลอกคราบ มันจะทิ้งคราบของมันออกไปเนาะ แล้วคนที่เขาเกิดปีมะโรง ปีมะเส็ง เขาก็จะมีผูกดวงของเขา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา ดวงของคนที่เป็นมะโรง เป็นมะเส็ง มะโรงงูใหญ่ ปีมังกรทอง ส่วนมะเส็งงูเล็ก เทียนผูกดวงของคนที่เขามีดวงกำลังจะเฮง มีดวงเฮงแล้วก็ชอบดวงกลางวัน กลางวันเช้า กลางวันเที่ยง กลางวันเย็น พูดแค่นี้เขารู้กัน
ค่ะ
คนดวงของเขาเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คนที่มีอาชีพทำมาค้าขาย ถ้าค้าขายแล้วร่ำรวยช้า ธูป 16 ดอกปักลงทางทิศเหนือ แต่อันเนี้ยผูกดวงของคนที่มีดวงเฮง รอบเย็น รอบเช้า รอบเที่ยง สองตัวคงไม่ไหว น่าจะสามตัวสี่ตัวละมั้ง สามตัวก็พอมั้งเนาะ
แม่ร่าง
ทินเดอร์กับการขอเลขรอบถัดไป ไอ้รอบที่แล้วดันเขวเลข 3 กับเลข 2 ทั้งๆ ที่เลขก็อยู่ตรงกลางหน้านั่นแหละ 836 อะไรนั่นแหละ
ค่ะ
863 อะไรนั่นแหละ 6886 รอบนั้นยังคาใจอยู่
งวดนี้เป็นยังไงคะ ราบรื่น
งวดนี้ราบรื่นแน่นอน ราบรื่นคือการอวยพรให้เด้อ ขอให้ทุกคนราบรื่น
628 นี้ชัดๆ เลยตัวที่เห็นอยู่ในเปลวเทียน
ขออนุญาต ดอกเลขมักจะออกตัวธูป ดูนะ มันออกที่ลำดับธูป ตาก็ไม่ค่อยดี เราดูบ่อยเกิน ธูปเด้อ ธูป ธูป มีเทียน มีเทียน มีธูป มีธูป มีเทียน ถูกเขาล้อ ถูกเขาเลียนมาเป็นปีเป็นชาติก็ยังอดทน ขออนุญาตธูป ขออนุญาตเทียน ขออนุญาตนั่งเทียน ขออนุญาตนั่งธูป ขออนุญาตดูธูป ขออนุญาตดูเทียน ขอ